เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งมาก็ใส่ไปก็คุยไป
มันมาอย่างล่ะ
ค่อยใส่ตอน insert
ได้ได้ครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> อ่ะคุณไม้เป็นไงบ้างครับสำหรับในปีนี้โหนก็คือไปเก็บเกี่ยวปีมงปีใหม่ได้ทงได้เที่ยวปีนี้วางแผนกับปุ๊กยังไงครับไปเที่ยว
ไม่ถามละครเลยเหรอ
เอ้าเขาถามไป
เมื่อกี้ถาม
<laughs> เอาเอาเห
แล้ว
ไปแล้วไง
รอ
บอกเขาไปแล้ว
ก็ ปีนี้เป็นไงบ้าง
อืม
ก็เป็นปีที่ได้อยู่รวมกันนะครับ วันที่สามสิบ
อืม
ก็อยู่ครอบครัว
อืม
ใช่ อยู่กับคุณแม่ อยู่กับหลาน อยู่กับญาติ อยู่กับพี่ชายพี่สาวนะครับ
อืม
สามสิบเอ็ด ก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ
อืม
กับผู้ใหญ่ที่เคารพอะไรเงี้ย
เออแล้วเพื่อนสนิทอย่างโทรุก็ได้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 เขาดาวด้วยกันปะ
เขาดาวด้วยกัน
อืม
เออ ผมเกือบเผาบ้านเขาแล้ว
ทำไม
เล่นดอกไม้ไฟกันนะเออ
เดินดอกไม้ไฟจุดพลุเล่น
อ๋อเราไว้
ใช่
เป็นปีพิเศษไหมเธอ
<chuckles> ครับผม จริงๆก็พิเศษทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันในทุกๆปีหลายปีแล้ว
อืมสำหรับคู่เราชอบทำหวานอะไรอย่างเงี้ยใส่กันชอบมีสมงสะพายปีใหม่มีสมงสะพายอะไรกันปะ
ครับ ไม่มี ก็จริงๆก็ เออ ได้เห็นหน้ากันได้อยู่ด้วยกันก็โอเคอยู่แล้ว
อืม เขาดาวด้วยกันมากี่ปีแล้วนะ
ปีนี้เขาตั้งใจมาก เขาจัดบ้านเขาแบบ โอ้โห ผมไปแล้วผมแบบ เฮ้ย ทำขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วไฟตรงนั้นใครติดอ่ะ
เออ
คือมันสูงมาก
ทำเองหมดเลย
เขาบอก เขาติดเองหมดเลย
นางอินเหรอนางอินกับเทศกาลปีใหม่กับคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ ติดไฟเองหมดเลย แล้วเสียบปลั๊กตัวเดียวอะ บึบ ทั้งบ้านเลยอ่ะ อืม
เออเก่งนะ
แล้วเราต้องช่วยเก็บไหมคะ
เจ๋งมาก ยังไม่ได้เก็บเลยครับ
เออ
ผมบอกเก็บไว้ก่อน <chuckles> ขี้เกียจติดเยอะมาก
เก็บไปก่อน
นางอินเหรอนางชอบกับเทศกาลอะไร
อินมากโอ้ ไปซื้อต้นมงต้นไม้มาแบบ เราก็บอกพอแล้วบ้านเธอก็มีหลังแค่นั้น
จัดแจงเชิญคงเชิญแขก
นี่ซื้อมาแบบเยอะมากอะ
เออ
เออ
แล้วอยู่เขาดาวกันมากี่ปีแล้วเจ็ดปะ
เอ่อ ไม่แน่ใจ ก็มีบางปีที่รับงานบ้างอะไรเงี้ยฮะ แต่ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะอยู่ด้วยกัน
เออ อ๋อ
ครับ
อืมเป็นไงบ้างเห็นปุ๊กบอก
มีขาประจำกันอยู่หลายคนอยู่ ปีใหม่
เห็นเห็นปุ๊กบ่นบ่นใช่ไหมว่าแบบว่าเอออยากมีเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอยากมีเพื่อน
ยังมีเพื่อน
มีเพื่อนอยู่บ้าน
อยาก
บ้าน
อยู่อะไรอย่างเงี้ย
มีเพื่อนอยู่บ้าน
เออ
อ๋อ ก็ค่อนข้างเหงา ก็อยู่กับแม่บ้าน กับคนขับรถ จริงๆเขามีลูกอยู่แล้ว
อืม
ต้อง
ก็ลูกเขาสองตัว
ใช่
เออ
เหงาเอง เออ
เออหรือหรือหรือเราต้องไปหาบ่อยขึ้นไหมคะพี่ไม้
ไม่ช่วงนี้ผมไม่ต้องไปหาก็ได้ เขาหลอกเพื่อนไปบ้านประจำ
เออ
อืม
ครับ เราดูไอจีเขาเดี๋ยวเขาแบบ
ทำไมเขาขี้เหงาหรือไงไหมบอกพี่สิ
อ่า
ทำไมนางนางต้องการแบบว่าอะไรมีเพื่อนเยอะๆเหรอสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอก นางก็มีความสุขกับสวนนาง เออนางตั้งใจจัด
อ๋อ
นางอยากพาเพื่อนมานั่งกินตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
พี่คิดว่าที่นางประกาศบทว่าแบบว่าอยากมีเพื่อนอะไรเยอะอย่างเงี้ยไมค์จะเป็นอาสาเลยโนหนึ่งเลยในการที่จะแบบไปอยู่เป็นเพื่อนเขาทุกวัน
นะ ผม ผมก็เจอกันบ่อยนะ สงสัยเบื่อแล้วมั้ง
อืม
เออ สงสัยเบื่อแล้วก็เจอกันบ่อยเออต้องหาเพื่อนใหม่
เลยก็อยากมีเพื่อนบ้านใหม่ๆอย่างเงี้ยเหรอ เออ
ตอนนี้เขาก็มีแก๊งสาวๆเขา
อืม
ก็ไปกันกับน้องลี่ น้องสกุล อะไรเงี้ยฮะ
อืมใช่กับกับแก๊งช่องเขาใช่ไหมก่อนหน้านี้ได้คุยกันป่ะไหมที่มันมีดรามงดราม่าที่ว่าไมค์ไม่ให้เกียรติอย่างเงี้ยไอ้ตัวปุ๊กเองมันเครียดป่ะ
อืม ใช่ ไม่เครียด จริง ๆ เรารู้อยู่แล้วว่าเรา เราเป็นคนยังไง ใช่ไหม เราทำอะไร ใช่ไหมครับ ไม่มีครับ
อืมแล้วตัวเราเป็นไงบ้างก็คือกับกระแส
คือเราให้เกียรติอะ เราให้เกียรติเขาตลอดอยู่แล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเขาลงไอจี
เออ
<chuckles> หรือออกสื่อก็ได้ เออ เราอยู่ด้วยกันเราก็ให้เกียรติกัน
ครั้งนี้เขาก็มาเมนเนอะกับรูปนั้นนะเนอะ
ใช่ แล้วเขาก็เป็นคนถ่ายให้ผมด้วย
เออ เออ
แล้วแคปชันเขาก็ค่อนข้างจะคิดให้ผมด้วย
แต่กับคอม อืม
เออ
ใช่
แต่กับคอมเมนต์บางอันมันก็ดูแรงเลยพี่ไมค์
ผมก็ไม่ได้อ่านหมดพี่เออ
เออ
บางอันก็ไม่ได้มีประโยชน์
ตัวตัวปุ๊กได้ไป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 แบบไปเม้นไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ ๆ ๆ ผมก็มอง มองผ่านครับ
ตัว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 ไม่งงปะที่พอลงรูปกับพี่ที่เรารักไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ดีแม่งมาเป็นกระแสว่าเออทำไมไม่ให้เกียรติ
ใช่ ตอน ตอนแรกก็งง
อ๋อจริงเราก็สนิทกับพี่อ้ำอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
คน คนที่เราคุยเลย
ใช่ จริง ๆ ถ้าคนที่ติดตามกันน่ะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าไปเที่ยวด้วยกันปุ๊กลุกก็ไป
อืม
ใช
อ่านได้ปะเออ
่
เออ
แล้วเป็นไงบ้างจะได้เห็นแบบกลับมารับงานคู่วาเลนลงวาเลนไทน์ไหม
โอ้โฮร้อนมาก วาเลนไทน์เหรอครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ แต่ตอนนี้ฟิตกับการออกกำลังกายกันมาก
ทำไมครับถึงอยากฟีด
แข่งกันออกกำลังกายไหมคะตอนนี้
เออ แข่งกันตลอดเลย เออ เดี๋ยวปีใหม่เขาจะหุ่นดีขึ้นเขาบอก ผมก็เหมือนกัน
เพราะว่าเรากินเยอะไงเวลาไปต่างประเทศ
ใช่ เพราะว่ากินตั้งแต่วันที่ สามสิบ แล้วไง <chuckles>
เออ
อืม
ก็เป็นแบบ new ใช่ไหมทุกคนเป็น new หมด
ร้อนไหม ร้อนไหม เข้ามาตรงแถว
เราร้อน
ๆนี้ก่อน
ร้อน
ร้อน
ไม่เอาอย่ามาอย่าเป็นปุ๊กลุกอย่าเป็นปุ๊กลุก
ไม่เดี๋ยวกลัวกลัวฝ้าขึ้นไง
เดี๋ยวเป็นบุกรุก
กลัวฝ้าขึ้น เออเดี๋ยวแดดร้อน
เออ อ่ะอยากจะรีบถามนะพอร้อนจริง
ใช่
ก็คือแล้วตัวใหม่ก็คือฟิตหนักเลย
ครับผม
หรือว่าจะทำโปรเจกต์อะไรหรือว่าอยากจะถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ปะ
ที่ อ๋อ ไม่ครับ ก็จริง ๆ ฟิตทุกปีอยู่แล้ว ก็เป็นเป้าหมายในทุก ๆ ปีที่เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
อ่ะฝากถึงผลงานให้กับแฟนๆหน่อย
ปีนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคะเพลงอีกใช่ไหมมี
ปีนี้ฝากละครก่อนเลยนะครับ ในรอยทรายนะครับ เชื่อว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของช่อง เจ็ด ที่เป็นแฟนช่อง เจ็ด จะไม่ผิดหวังแน่นอนกับละครเรื่องนี้นะครับ มีครบทุกรสชาติ มีทุกอย่างที่ทุกคนอยากจะเห็นในสิ่งที่ดีขึ้น ทั้งบทนะครับ ทั้งมุมภาพ นักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้กำกับ เพราะว่าการแสดงเรื่องเนี้ย ผู้กำกับจะบอกเลยว่าทุกคนทำการบ้านตัวละครตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรมาเสนอเนี่ย ให้เป็นไปเลยครับ มีอิสระในการแสดงมาก อยากฝากเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่นอน
มีเพลงอีกไหมคะพี่ไมค์
เพลงกำลังทำอยู่ครับ จริง ๆ อะทำเสร็จแล้ว มีทั้งดนตรี มีทั้งเนื้อ แล้วก็
แล้วเหลืออะไรเหลืออะไร
เหลือความชอบนี่แหละ
เรายังไม่ถูกใจเหรอคะพี่ไมค์
ใช่ ยัง ยังไม่ใช่ที่สุด <chuckles>
มันก็คือมันแต่แบบอย่างเพลงที่แล้วมันก็ฮิตแต่แบบติดคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพลงนี้อยากได้เพลงที่แบบสนุก
เออ
ๆ เออ ให้คนร้องตามได้ อาจจะมีโยกบ้าง อะไรอย่างงี้ครับ ก็กำลัง
มีแบบแดนๆนิดนึงได้เห็นออกสเต็ป
อาอาจจะเต้นใน
มี
ลีลาเหรอ
TikTok ได้
movement นิดหน่อย
ใช่
รอรอรอวันไหนแบบจะออก
มี movement นิดหนึ่ง
จะออกตอนไหนจะออกตอนไหนคิด
อืม
ตั้งใจว่า
ว่า
คิดว่ากุมภา มีนาที่คุยกันไว้กับทีมนะครับ
โอ้ก็เร็วอยู่
จริง ๆ มันทำแป๊บเดียว
ตอนนี้เหลืออีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์ในการแก้ไขนิดหน่อย
จริง ๆ ตอนนี้เหลือเข้าห้องอัด
อ๋อ
<chuckles>
อ่าเรายังไม่ยอมนะ
แล้วก็ทำเอ็ม วี ยัง เดี๋ยวแก้เนื้ออีกนิดหนึ่ง
อื
ครับ
ได้เห็นแน่นอนเนาะสำหรับงานนี้
แล้วก็ฝากงานต้นปีด้วยนะครับ เดือนเอ่อกุมภาพันธ์
เดี๋ยวหน้า
สุนทราภรณ์ The Show ฝากด้วย
อืม
งานนี้ไม่ไปร้องเพลงนะครับ แล้วก็มี
งานอะไรนะ
สุนทราภรณ์เดอะ
สุนทราภรณ์
โอ
โชว์
้
ใช่ เป็นเพลงที่
เลิศเกิน
อ่า อย่างผมเนี่ยผมก็โตมากับสุนทราภรณ์
ถ้าเป็นเพลงลูกกรุงใช่ไหม
ลูกกรุงนะครับ ก็สามารถพาคุณพ่อคุณแม่หรือพาผู้ใหญ่ที่เรารักมาดูได้
เออ
รับรองพวกท่านมีความสุขแน่นอนนะครับ
กุมภาพันธ์นี้เจอกันเนาะ
กุมภาพันธ์นี้เจอกันนะครับ
โอเคครับขอบ
เดี๋ยวเพลงออกพี่ออฟเต้น TikTok ด้วยนะ
ได้ เพลงที่เราก็ไม่ได้เต้น
ใช่ เดี๋ยวจะให้พี่ๆทุกคนเต้นพร้อมกันเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าพี่พี่ไมค์ตรงนี้นะคะ
ใส่สร้อย
ขอขอ